ให้หาความเค้นดึงก็คือหาซิกมา tensile ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่าความเค้นดึงเนี่ย สมการก็คือ แรงหารด้วยพื้นที่หน้าตัด แต่โจทย์ไม่ได้บอกแรงมาเลย แต่แรงอ่ะ เราหาได้จากจริงๆแล้ว เราไม่ได้เรียนกลศาสตร์วิศวกรรมมา แรงเนี่ย ตามกฎ ของการ ถูกแรงดึงดูดโลกเนี่ย ตามกฎของนิวตันที่นอนใต้ต้นแอปเปิลอ่ะ มันจะได้ออกมาซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ A ความเร่งเนี่ยก็ความเร่งของแรงโน้มถ่วงโลก มันก็จะเป็น F เท่ากับ เอ็ม จี M เนี่ยเรียกว่ามวล G เรียกแรงโน้มถ่วง มวลเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัม แรงโน้มถ่วงมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ย เท่ากับหนึ่งนิวตัน เพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนิวตัน อันนี้มันเป็นสูตรของ ทางด้านกลศาสตร์วิศวกรรม แต่ของเราเนี่ย มาในกลศาสตร์วัสดุเลย แต่เราก็ จำเอา หนึ่งกิโลนิวตัน หนึ่งกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองเท่ากับหนึ่งนิวตัน เท่ากับ เอ็ม จี เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู คือน้ำหนัก เหมือนน้ำหนักเราเนี่ย เรามี น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโล หรือ เจ็ดร้อยแปดสิบ นิวตัน เพราะว่าเราคูณแรงดึงดูดโลกไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้น้ำหนักเนี่ยก็คือมวล มวลเท่ากับ แปดสิบ ถ้าเราจะเอาเป็นค่าของแรงเป็นหน่วยนิวตันเนี่ย เราต้องคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง หรือว่า สิบ แต่อาจารย์ให้ใช้ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะ ค่า G มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง เดี๋ยวเวลาสอบอาจารย์ใส่ไปให้ด้วย W F แรงเท่ากับ W เท่ากับ เอ็ม จี เพราะฉะนั้น M เท่ากับ แปดสิบ เพราะมวลโจทย์บอกมาว่า แปดสิบ คูณกับ G เก้าจุดแปดหนึ่ง แปดสิบ กิโลกรัม คูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ค่า G ค่า M ได้มาเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่ง กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นิวตัน เราก็ได้ค่า F ออกมาแล้ว ก็เอาตัวเนี้ยไปใส่ไว้ในสมการก่อน ค่า A ได้มาจากไหน เราคิดแรงดึงของเส้นลวดนี้ ถ้าเรารู้ diameter ค่า A ของวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ อันนี้ก็ต้องจำอีก พื้นที่หน้าตัดจริงๆก็เป็นสูตรแหละ เป็นสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมก็กว้างคูณยาว พื้นที่สามเหลี่ยมก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง พื้นที่วงกลมก็ พาย r กำลังสอง
เมตรต่อวินาที
คนบางเด็กบางคนบอกว่าอาจารย์ผมไม่เคยเรียนพาย d กำลังสองส่วนสี่ผมเรียนแต่พาย
พายอะไร
r กำลังสอง
พวกพายอะไร
แต่จริงๆแล้ว r เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ diameter ส่วนสอง ถ้ารัศมีก็เอา diameter หารสอง แล้วถ้าเราแทนพาย diameter หารสอง
ดี
เพราะ r เท่ากับ diameter หารสองยกกำลังสอง มันก็คือพาย d กำลังสอง ส่วนด้วยสองกำลังสองก็คือสี่ อันนี้คือเป็นสูตรที่เราจำเอาตัวเดียวกัน แต่เราไม่ต้องแปลงจาก diameter แล้ว เราก็แทนไปเลยพาย d กำลังสอง พายส่วนสี่ d กำลังสองก็ออกมาเท่ากับพื้นที่หน้าตัด สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เรากดเครื่องคิดเลขได้ อาจารย์ให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ ก็แทนค่ามาได้ค่าความเค้นดึง ได้ค่าความเค้นดึงก็คือ เจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่ ค่าของแรง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ก็คือค่าของพื้นที่ออกมาเท่ากับความเค้นดึง สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด เอาสักหน่วยสองหน่วยก็ได้ ทศนิยมอ่ะทศนิยมกี่หน่วยก็แล้วแต่ ไม่ซีเรียสขอให้ออกมาในรูปแบบใกล้เคียงกันก็ให้คะแนนแล้ว เราก็ไปดูในใบ cer ว่าเส้นลวดเนี้ยมันสามารถรับแรงดึงได้กี่กิโลนิวตันต่อความโตต่อพื้นที่หน้าตัด แต่นั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว หน้าที่ของเราเอาแค่ดูว่ามันเกิดค่าความเค้นในตัวเส้นลวดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือวิธีการหา ไม่รู้ยากไปหรือเปล่านะ น่าจะเริ่มเครียดแล้วล่ะ
มันเร็ว
เดี๋ยวลองดูก่อนไม่ยากไม่ยาก
มันเร็วไปนิดนึงครับอาจารย์
เร็วไปนิดนึง
อาจารย์ครับอย่างตรง
ครับ
A ที่ว่าเป็นเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก มิลลิเมตรยกกำลังสองอะครับอันนั้นคือค่าพายเหรอครับ
ครับ มันคือค่านี้ลูก เออมันมันไม่ใช่ค่าพายแล้วคือค่านี้ เพียงแต่ว่ามันเท่ากับค่าพายเพราะอะไร เพราะสองกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ สองยกกำลังสองเท่ากับสี่ใช่ไหม
สอง
สี่ตัดสี่ก็เหลือพาย เดี๋ยวถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมันก็จะออกมานี่เลย
อ๋อคือมันก็จะออกเป็นค่าพายอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่แต่เผื่อว่า
หนึ่ง
ใน
สี่
ในเผื่อในโจทย์อะ diameter มันไม่ใช่สองอะ
ก็สองสี่
สมมติ diameter เป็นสามอะสมมติ
เจ็ดแปดสี่เก้าดี
สมมติ diameter เป็นสาม
เออ
เราก็ต้องเอาพายคูณกับสามยกกำลังสองแล้วถึงจะหารกับสี่สมมตินะ
มันอยู่
มันก็จะออกมาอีกค่าหนึ่ง มีสงสัยตรงไหนไหม ถามได้ถามได้
อันนี้ก็หาอยู่
อาจารย์ก็คุ้นกับสอนเด็กวิทย์วะไง ลืมบางทีก็ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพวกนั้นมันก็เงื้องเงื้องงักตามไปเหมือนกันแหละ พี่กิ่งยังงงอยู่เปล่า เอาเดี๋ยวเราเราเอาการบ้านไปดูจะได้งงเผื่องงเพิ่มหรือไม่ก็อาจจะคล่องขึ้น
ครับ
นี่ไง
ค่าพายก็ไม่ไม่ต้องจำก็ได้ใส่เครื่องคิดเลขกดมาเลย ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ผ่านไหมผ่านไหม
ไม่ผ่านก็ต้องผ่านแล้ว
แต่ว่าที่อาจารย์บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นความรู้พื้นฐาน ซึ่งเราจะต้องเรียนวิชากลศาสตร์วิศวกรรมมาก่อนว่า F เท่ากับ เอ็ม เอ เป็นกฎข้อที่สองของนิวตัน แต่ A มันไม่มีความเร่ง เพราะว่าในแนวพื้นราบมันต้องมีความเร่ง แต่ของเราเนี่ยมันอยู่ในแนวดิ่ง ความเร่งมันจะกลายเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกไหม F เท่ากับ เอ็ม จี
เอาเลย
เอ็ม จี ก็คือน้ำหนัก W
ไม่ใช่
weight ก็คือน้ำหนัก เพราะฉะนั้น F เท่ากับ เอ็ม จี เราก็ M เท่ากับ แปดสิบ คูณกับ G ค่าแรงโน้มถ่วงโลกก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง เพราะอาจารย์กำหนดมาให้ว่า เรามีเครื่องคิดเลขอ่ะ ถ้าเกิดเป็นเด็กมัธยมอ่ะ เขาจะจำว่า G เท่ากับ สิบ แต่เราอ่ะ มีเครื่องคิดเลข เราต้องใช้ค่า G ที่มันแม่นยำกว่านั้น เก้าจุดแปดหนึ่ง ก็ได้ค่า F มาแล้ว F เท่ากับ เอ็ม จี เพื่อจะไปแทนในซิกมาเท่ากับ F ส่วน A โอเค ถ้าเป็นแรงอัดสมมติ สมมติเดี๋ยวอาจารย์ขยายโจทย์ ขยายแล้วจอมันเต็มเนาะ เขาบอกว่าเสาคอนกรีต มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก เสาคอนกรีตเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก หนึ่งร้อยสี่สิบ เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน หกสิบ ถ้ามีนอกมีในแสดงว่าเกิดการโกงแล้ว มีนอกมีในเนี่ย ตัวนอก ตัวในแสดงว่ากลวงแล้วไม่ใช่โกง ถ้าโกงต้องในบริษัทแล้ว มีนอกมีใน ปึ๊บเนี่ย ตัวนอกเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ เวลาเราเจอโจทย์เนี่ย เราต้องคิดตามไปหน่อย พอมีนอก มีตัวใน ตัวใน หกสิบ ตัวนอกเราให้เป็น D ใหญ่ ตัวในให้เป็น D เล็ก ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ อยู่ภายใต้แรงอัด มีแรงอัด มาจากภายนอกแรงอัดเสาคอนกรีตเท่ากับสองร้อยสี่สิบห้า กิโลนิวตัน กิโลนิวตัน สองร้อยสี่สิบห้า กิโลนิวตัน เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าแรงเนี่ย มีหน่วยเป็นนิวตัน แต่นี่มันบอกว่ากิโลเนี่ย กิโลเนี่ยก็คือสิบกำลังสาม หนึ่งกิโลเมตร สมมติ หนึ่งกิโลเมตร เราก็รู้แล้วเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ไม่รู้รู้หรือเปล่านะ อาจารย์ก็แอสซูมมาสมมติเอาว่าเรารู้ หนึ่งกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน เมตร น้ำหมูรู้ไหม เออ หนึ่งกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน เมตร เพราะฉะนั้นคำว่ากิโลเนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หรือว่า สิบกำลังสาม เรากดเครื่องคิดเลขอ่ะ สิบกำลังสาม สิบ แล้วก็ไปที่ x ยกกำลัง y เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นแรงโจทย์บอกมาให้แรงอัด เท่ากับ สอง สี่ ห้า ถ้าใครไม่เขียนสิบกำลังสามก็ใส่เป็นศูนย์สามตัวก็ได้ นิวตัน เพราะแรงมีหน่วยเป็นนิวตัน แต่นี้ในในตัวอย่างเนี่ยก็ใส่เป็น สอง สี่ ห้า
จ้าขออนุญาตเข้าน้ำเลย
ครับ กิโลนิวตัน ก็คือ สิบกำลังสาม สิบกำลังสามเท่ากับกิโล อ่า เราได้แรงแล้ว A พื้นที่หน้าตัด เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ พาย d กำลังสองส่วนสี่ อันนี้โจทย์สมการไม่ใช่โจทย์สูตรที่อาจารย์ให้ไป พายเท่ากับ d กำลังสองส่วนสี่ แต่ d ของเราเนี่ย มัน d นอก d ในว่ามีตัวนอกตัวในเพราะฉะนั้น ตรง d เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่เป็น พาย ตัวนอก หนึ่งร้อยสี่สิบ กำลังสองลบตัวใน หกสิบ กำลังสอง แล้วก็หารสี่
ขออนุญาตค่ะ อาจารย์รู้จักอาจารย์โจไหมคะ
รู้จักเหรอ
อ่าหนูจะเอาของมาคืนเขาอะค่ะ
เป็นอะไรลูก
เป็นพัดลมกับปลั๊กไฟค่ะ แต่ว่าเขาให้หนูวางไว้ตรงโต๊ะ แต่หนูกลัวฝนมันตกอะค่ะ หนูสามารถ
วาง วางไว้ตรงโต๊ะไหน
ตรงโต๊ะหน้า หนูขอเบอร์อาจารย์ด้วยค่ะ
เบอร์อาจารย์โจเหรอ
ใช่ค่ะ
ดี
สัญญาณสัญญาณประหลาด
เลยเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สองเก้าหก แปดหกเก้าสอง
หนูต้องเอาเบอร์อาจารย์ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องบอกว่าอาจารย์อภิรมย์แล้วกัน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มันกี่ตัว
สองค่ะปลั๊กพ่วงหนึ่ง
หนูหนูเอามาจาก
วันนี้ที่หนูยืมไปค่ะหนูยืมวันนี้แล้วหนูก็จะคืนวันนี้ด้วย
อ่าไม่ตอนนี้ใช้เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ถ้าเอาขึ้นมานี่ก็เหนื่อยกัน
โอ้ อาจารย์มีกุญแจที่สอบไหมล่ะคะหนูจะได้ไข
เอ่อมันจะต้องหลายขั้นตอน งั้นเอาไปลองโทรหาโจก่อน
อ๋อ
เอ้ย ลองโทรหาอาจารย์โจก่อน
รับทราบค่ะ
แล้วบอกแก
รับทราบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออ่า
ผู้หญิงมาให้ตื่นเลยนะมึง
ไม่เห็นตื่นเลย ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย เข้ามาไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ผมบอกให้น้องลองถามอาจารย์ดูผมไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเจอก่อนเลยพอดี
ใช่ก็น้อง ก็น้องเดินมาก็เรียกถาม พี่ ผมก็งงเลยมีอะไร
ดีนะไม่บอกพี่แต่อาจารย์ก็บอกอาจารย์
น้องเรียกผมเฮ้ยพี่
เด็กช่างกรรมเนาะเราใส่ชุดสีชมพูอ่ะต่อ เมื่อกี้ค่าแรงเราได้แล้วค่าพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดเนี่ยเท่ากับ พาย คูณ d กำลังสอง แต่ d เนี่ยเรามีตัวนอกกับตัวใน เพราะฉะนั้นต้องเป็น พาย d นอกเอาให้เป็นตัว d ใหญ่ ยกกำลังสอง ลบด้วย d ใน ให้เป็นตัวเล็กยกกำลังสอง ต้องยกกำลังสองก่อนถึงจะลบกัน อย่าเอาเป็นวงเล็บก่อนแล้วค่อยมายกกำลังสอง เอายกกำลังสองก่อนแล้วค่อยลบกัน เพราะมันมีเด็กชอบมันง่ายไง d กำลังสองนี่ก็ร้อยสี่สิบลบหกสิบแล้วก็ยกกำลังสอง อันนี้ไม่ผิด ต้องยกกำลังสอง แล้วก็กดเครื่องคิดเลขเอานะ อาจารย์ไม่ไม่ไม่บอกว่าทำไมมันถึงได้ จริงๆแล้วมันต้องได้ร้อยต้องได้ตอนนี้หนึ่งสองห้าหกหกเท่ากับจุดสามเจ็ดอ๋อนึกว่าเด็กมาใหม่ ก็ได้พื้นที่หน้าตัดมาปุ๊บ ก็แทนค่าลงไปซิกมา c เท่ากับ F ส่วน A
ไม่น่าพลาด
ร้อย
เป็นไงโฟก
เปล่าครับผมลองหาหาดูลองลอง
ไม่ทันตรงไหนไม่ทันตรงไหนบอกอาจารย์ได้นะว่าคนอื่นไม่กล้าถามมีโฟกกล้าถามอยู่
ร้อยสี่สิบ ร้อย ผมลองหาดูทำไมผมได้สองร้อยห้าสิบ
นะแล้วไหน อันไหนได้สองร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่สิบยกกำลังสองลบหกสิบยกกำลังสองหารสี่ครับ
เออได้เท่าไหร่
หรือว่าผมไม่ได้ใส่ค่าพาย
ไม่ได้ใส่พายเปล่ามีพาย
ใช่ผมว่าผมได้สองร้อยได้สองร้อยห้าสิบ
เรากดเครื่องคิดเลขแบบนี้นะใส่วงเล็บ แล้วก็กดเก้าพาย แล้วก็ใส่วงเล็บอีกทีนึง
วงเล็บ เก้า
แล้วก็ใส่ร้อยสี่สิบกำลังสองลบ
พาย
หกสิบกำลังสอง แล้วก็ใส่วงเล็บปิด
ยกกำลังสองไม่ใช่เหรอ
แล้วถึงจะหารสี่
ยกกำลังสองใช่ป่ะ
ต่อตรงนี้ต้องใส่คูณด้วยเดี๋ยวมันไม่อ่าน
ลบ ลองดู
ไหนพี่เก่งลองดูมีเครื่องคิดเลขในเครื่องดูตอนนี้ให้ใช้มือถือได้ยกเว้นตอนสอบใช้ไม่ได้
อ๋อพายแล้วก็คูณนี่หว่า พาย ลบ พาย สี่ สองหนึ่งสองห้าหกหก เออใช่ครับผมผมไม่ได้ใส่ค่าพาย ผมเลยผมเลย
ได้ไปเท่าไหร่บอกอาจารย์หน่อยอาจารย์จะได้แก้
ผมได้หนึ่งสองห้าหกหก
อ่าโอเคถูกแล้วอันนี้ต้องเป็นหนึ่งสองห้าหก
สามเจ็ด
จุดสามเจ็ดอันนี้นะเท่ากับตัวล่างนะ
ครับ
โอเค เราก็ได้ค่าความเค้นอัดมาแล้ว ว่าเสาคอนกรีตนี้สามารถรับความเค้นอัดได้เท่าไหร่ลืมไปแล้วว่าสอนแล้ววันนี้ต้องก่อนมืด เจ้าของห้องยังอยู่ โอเควันดีคืนดีแอร์ก็เปิดขึ้นมาเองได้
คือตอนแรกกูเปิดดูห้องมันอยู่ใช่ไหมแล้วมันมัน
ข้อสุดท้าย เมื่อกี้ความเค้นดึงความเค้นอัด ต่อไปเป็นความเค้นเฉือน แล้วเราก็จะปิดท้ายของความเค้นกันวันนี้ ครั้งหน้าเรามาเจอความเครียดง่ายๆความเครียดความเครียดเป็นระยะการยืดตัว แต่เอาไปวันละหลายเรื่องเดี๋ยวมันตีกัน ตกลงใครจะไปดูน้องกล้ากำบ้างเมื่อกี้เดี๋ยวเผื่อเขาเอาพัดลมไปไม่เก็บไปรับไม่ได้
ส่งไปไหนไม่รู้
ใครเปิด
จะดูตรงนี้เหรอ
เออเอาเอาตรงนี้เออเนี่ย
ดู ดูเบาๆใช่ไหม
เล่นตรงนี้
ลืมไปไม่งั้นให้ เมื่อกี้ออกไปไหนแล้วนนท์ไปไหนแล้ววะ ขี้แตกแล้วมั้งเจอความเค้นไป เพราะว่าช็อปมันจะต้องไปไขตรง ไอ้ที่กดขึ้นลงก่อน แล้วถึงจะเปิดประตูได้ เดี๋ยวบอกน้องให้กุญแจไปเดี๋ยวมันงงอีก จริง จะให้กุญแจเราไปก็เดี๋ยวเราตามไม่ทัน จริงๆก็ไม่ตามไม่ทันอยู่แล้ว
ผมไม่รู้ว่าน้องมันมาทำอะไรครับผมก็เลย น้องถามว่ารู้จักอาจารย์อะไรสักอย่างไหมผมก็เลยบอกว่าไม่รู้จักเลยลองให้มาถามอาจารย์ดู
เขาสอนอาจารย์โจที่ปรึกษาเราอะ
เออ ไม่เคยเรียนกับอาจารย์โจเหรอ
ผมไม่รู้ชื่อเล่นเขาครับ
อ๋อ รู้แต่ธีรวัฒน์นะ อ่ะ ตัวสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยว ตัวถัดไปจะเป็นความเครียดแล้ว เอาแค่ความเค้นพอ ให้คำนวณหาจงคำนวณหาความเค้นเฉือน ที่จะใช้ตัดเจาะโลหะ โลหะหนาสองมิล ให้มีให้เป็นรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ โดยโจทย์กำหนดว่าแรงในการตัดเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนิวตัน
ยัง
โลหะแผ่นหนาสองมิลสมมติ
ก็ถอดดิถอดให้ดิมันจะชาร์จโทรศัพท์ หน้าเต็มแล้ว
ดูแบบได้ปะ
อาจารย์เขียนเว่อร์ๆว่าหนาสองมิลขนาดเท่านี้
ดูแบตเปิดได้
นี่แหละ
แล้วก็เจาะให้เป็นรู
ชาร์จอยู่
เจาะให้เป็นรู
เอ้าชาร์จอยู่ไหน
เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ diameter เนี่ย
ตรงนู้นมีปะ
เท่ากับ ห้าสิบ มิล เป็นไง
เต็มเลย
เป็นไงลูก
เอาครับ รู้โทรศัพท์ไม่ใช่
อ๋อ ไม่หายไม่หาย เจาะให้เป็นรู diameter ห้าสิบ
เครื่องมันมีเครื่องมันอยู่ไหน
แต่โจทย์บอกว่าแรงในการเจาะเนี่ย
หัวชาร์จใหญ่ๆอ่ะ
ของดอกสว่านเนี่ย
แต่เต็มยัง
หัวชาร์จใหญ่ๆอ่ะ
ออกแรงมาเท่ากับ F หนึ่งร้อยสิบ
เออ
กิโลนิวตัน กิโลก็เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับ สิบกำลังสาม เดี๋ยวข้างหน้าอาจารย์จะสอนเรื่องหน่วยถ้ามีเวลา ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ คูณ สิบกำลังสาม นิวตัน เนี่ยโจทย์บอกว่า แรงเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนิวตัน แต่ว่าหน่วยของแรงเนี่ยมันคือนิวตัน เราก็แปลงกิโลให้เป็น สิบกำลังสาม ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ คูณ สิบกำลังสาม นิวตัน ส่วนพื้นที่หน้าตัด มันไม่ใช่พื้นที่หน้าตัดตรงนี้ แรงที่กระทำหรือไม่ใช่พื้นที่หน้าตัดทั้งหมด
เอาแต่ว่า
แรงการเจาะไม่ใช่พื้นที่หน้าตัด
เอามาดูแล้ว
แต่มันเป็นพื้นที่หน้าตัดที่มันมีการเฉือนกัน เพราะฉะนั้นเรานึกถึงสภาพของแผ่นแล้ว ถูกสว่านเจาะไปพื้นที่ที่เฉือนกันเนี่ย ก็คือตรงที่มัน เกิด การสัมผัสกันตรงนี้ แล้วเราจะคิดยังไงพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ สมมติว่า เรามอง ว่ามันเป็นแผ่นเพจแล้วกัน แผ่นเพจม้วนกันเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์เขียนแบบเก่งซะด้วยอ่ะ อันนี้ diameter ห้าสิบเท่ากันตัวนี้ถ่ายออกมา ถ้าเราคลี่แบบนี้ออกปุ๊บเนี่ย
เชื่อไหมครับ
มันก็จะออกมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอันนี้คือพื้นที่ที่มันเกิดการเฉือนเนี่ย
เออ ปักขึ้นนะอืม
หนาเนี่ยสองมิล แต่ยาวเนี่ย
อืม
เท่ากับสองพาย อาร์ พอเส้นรอบวงเมื่อกี้ เออ คนสอนคนละห้องนี่หว่า เส้นรอบวงของวงกลม วงกลม มีเส้นรอบวง ความยาวรอบเส้นรอบวงเนี่ย เออ ภาษาอังกฤษเขียนว่าเอาความยาว
แล้ว
เท่ากับ พาย d
แล้ว
หรือสอง พาย r แล้วแต่ใครจะจำสูตรอะไรก็ได้ สอง อาร์ เท่ากับ หนึ่ง d สมมติ พาย d เพราะฉะนั้นพอคลี่ออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นค่าของ พาย d พาย คูณ d ก็คือ d ก็คือ ห้าสิบ ได้เป็นค่าของความยาวของไอตัวพื้นที่หน้าตัดที่มีการเฉือนเนี่ย เพราะฉะนั้น พื้นที่ของสี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาว กว้างสองมิล ยาว พายคูณห้าสิบ อันนี้ก็คือเอาเป็นยาวคูณกว้างก็ได้นะ เหมือนกัน ก็คือพื้นที่หน้าตัด เพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดก็จะมีค่าเท่ากับ พายคูณห้าสิบ ก็คือค่าความยาวคูณด้วย ความกว้างก็หรือว่าความหนาของมันเนี่ย ก็คือสองมิล ออกมาได้เท่ากับ สามร้อยสิบสี่ จุดหนึ่งห้าเก้า ตารางมิล ก็ได้พื้นที่หน้าตัดแล้ว เอาพื้นที่หน้าตัดไปแทนค่า เอาค่า แรงที่โจทย์ออกมาแทนค่า ก็ ออกมาได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ เป็นแรงเฉือน แรงเฉือนมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ แรงเฉือนมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบจุดหนึ่งสี่ จะขยับให้มันเลยตัวเลขขึ้นหน่อย อ่ะ แรงเฉือนภาษาอังกฤษก็ตัวไม่ใช่แรงเฉือนในความเค้นเฉือนตัวทอ นี่คือตัวทอ โป๊กไหมถ้าเหลือตรงไหน
อ๋อก็พูดเลยพยายามคิดตามอยู่ครับ
กำลังทำอยู่ แรงความเค้นเฉือนเกิดจากแรงหารพื้นที่หน้าตัด แล้วก็แรงโจทย์บอกมา หนึ่งร้อยสิบ กิโลก็สิบกำลังสาม ก็เขียนไว้สิบ ร้อยสิบคูณสิบกำลังสาม พื้นที่หน้าตัด มันไม่ได้ แปลว่าต้องเป็นพายดีคูณด้วย ที เสมอไป เราต้องดูว่าพื้นที่หน้าตัดที่โจทย์บอกมาก็คือส่วนที่มันมีการเฉือนกันหรือว่าเสียดสีกันเนี่ย ระหว่างดอกสว่านกับรูเนี่ย แต่รูเนี่ยพื้นที่มัน ของตัวเนื้อโลหะเนี่ยสองมิลก็คือตัวความหนา แล้วก็คลี่ออกมาเนี่ย ได้เป็นแผ่นเนี่ยก็คือความยาวเท่ากับ ไอ ดี มันเลยเป็นที่มาของ อันนี้ก็คือความหนา มันเลยเป็นที่มาของตัวนี้ทำไมถึง A ถึงเท่ากับ ไอ ดี คูณ T ก็คือคลี่ออกมาแล้วจากความหนาคูณความยาว ก็คือพื้นที่ที่ เกิดการตัดเฉือน ได้แรงได้พื้นที่ จับมาหาร ได้ค่าความเค้นเฉือน ความเค้น ดูก่อนฝนจะตกไหม โอ้ยมาอยู่ตรงหัวแล้ว
รู้เลยวะ
โอ้ยรถไม่มีแล้วเหลือรถอาจารย์ยศคันเดียว อาจารย์ชัยรัตน์หนีไปแล้ว ไปไปโอเคเดี๋ยวหนีฝน
ครับ
มีใครไม่ได้เช็คชื่อบ้าง ใครมีใครมาทีหลังไหม
ขอไปค่ะ
อาจารย์ครับถ้าจะเข้าห้อง ไม่มีนะอาจารย์
เมื่อกี้ครบ